ที่แห่งนี้คือที่แห่งการให้ ผู้อยากได้เข้ามาพลันก็พลันหนี เขาไม่รู้จึงเพ่นต่อจรดีไปยังที่มีแต่ได้ไม่ให้ใคร ต้องเหน็ดเหนื่อยทรมาแสนสาหัส แต่ละที่มีแต่ขัดไม่ค่อยได้ ไม่เคยให้แล้วจะรับได้อย่างไร รับกับให้อยู่ที่นี่ อย่าหนีเลย รับกับให้อยู่ที่นี่ อย่าหนีเลย สวัสดีค่ะ ครูมาดามปุ้ยชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ วันนี้มาท่องบทกลอนเพราะๆให้ทุกท่านที่เห็นคลิปนี้ได้ฟังกันแบบเพราะๆเลยทีเดียวนะคะ จากท่านประธานชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์นะคะ ให้มีกำลังแรงใจสำหรับชาวชมรมพลังบุญนะคะ ทุกท่านค่ะ วันนี้หลายคนอยากทราบใช่ไหมคะว่าที่แห่งนี้คือที่แห่งการให้น่ะคือที่ไหน ก็คือที่ชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ไงคะ นะคะ ผู้อยากได้เข้ามาพลันก็พลันหนี ถ้าคุณอยากได้มากๆนะคะ คุณก็จะอยู่ไม่ได้ คุณก็จะหนีไปนะคะ ผู้อยากได้เข้ามาพลันก็พลันหนี เขาไม่รู้จึงเพ่นต่อจรดี เพราะว่าเขาไม่รู้เรื่องในชมรมพลังบุญ ไม่เข้ามาศึกษาเรียนรู้ว่าผู้นำชมรมพลังบุญเนี่ยเขาได้เงินเป็น Passive Income มาจากไหน เขาไม่รู้ เขาเลยเพ่นต่อจรดี ไปอย่างที่มีแต่ได้ไม่ให้ใคร ก็ไปที่แบบคิดว่าอยากจะได้เยอะแยะมากมาย แล้วโกยมาโกยมาไงคะ แล้วก็ไม่เคยให้ใครเนาะ อันนี้น่าคิดนะคะ ไปอย่างที่มีแต่ได้ไม่ให้ใคร ต้องเหน็ดเหนื่อยทรมาต้องเหน็ดเหนื่อยทรมานนะคะ ทุกท่าน ทั้งปิดยอด ทั้งต้องกักตุนสินค้า ทั้งต้องแข่งขันกับการตลาดที่สูง ที่มีการแข่งขันที่สูงมากนะคะ ต้องเหน็ดเหนื่อยทรมาแสนสาหัส แต่ละที่มีแต่ขัด แต่ละที่ก็จะขัดแย้งกันนะคะ แย่งลูกค้าขายสินค้ากัน ขัดแย้งกันอย่างเงี้ยค่ะนะคะ อันนี้คือประมาณนั้น แต่ละที่มีแต่ขัดไม่ค่อยได้ เห็นไหมคะ ก็จะไม่ค่อยได้นะคะแต่ละที่มีแต่ขัดไม่ค่อยได้ ไม่เคยให้ แล้วจะรับได้อย่างไร ถ้าเกิดคุณไม่เคยให้อะไรใครแล้วคุณจะรับได้อย่างไร นะคะ รับกับให้อยู่ที่นี่ อย่าหนีเลย อยู่ที่นี่ก็คืออยู่ที่พลังบุญไงคะ อย่าหนีเลยนะคะ เข้ามาศึกษาเรียนรู้ ให้คุณเข้าใจถ่องแท้ เหมือนครูมาดามปุ้ยนะคะ คุณจะมี Passive Income และทำงานอยู่ที่บ้าน ไม่ต้องปิดยอด ไม่ต้องแข่งขันกับใครนะคะ ทุกท่านคะทุกวันนี้นะคะก็มีความสุขในชมรมพลังบุญ มี Passive Income เข้ามา แล้วหลายคนถามว่านะคะ คิดว่าเอามาจากไหน ไม่เกี่ยวกับวัด ไม่เกี่ยวกับพระนะคะ ทุกท่าน ให้ทุกท่านถามทักถามครูมาดามปุ้ยมาที่กล่องข้อความนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังโดยละเอียดนะคะ โอเคไหมคะ วันนี้ครูมาดามปุ้ยไปแล้วนะ